สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Car Dealer Simulator นะครับผม ซึ่งตอนนี้ <laughs> อยู่หน้าเครื่องซ่อมนะ <laughs> ต้องซ่อมเครื่องนิดนึงนะเพื่อที่จะเอาไปหมุนใช้งานต่อนะครับผม โอเคครับผม ซึ่ง part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายของ ซีรีส์ ซ่อมรถขายแล้วนะครับ <laughs> ผมใช้คำว่าซ่อมรถขายได้ไหม เพราะว่า ไม่เคยได้รถมาแบบสภาพดีนะต้องมาซ่อม โอ้โห ก็คือแบบเราอะเดินทางกันมาไกลมากดูครับผมรถของผมที่ขายเต็มทุกสต็อกครับผม แล้วก็ นี่รถส่วนตัวผมเองครับ โอ้โห โคตรสวยอะบอกเลยนะฮะ <laughs> ระดับเจ้าของบริษัทนะครับ มันต้อง นิดนึงฮะนิดนึง ว่าไงเจ๊ ปิดการขายอีกแล้วครับผม โอ้โหทั้งเป็นร้านที่ ลูกค้าถูกใจและ เข้ามาซื้อกันนะครับ เจ๊รับไปเลยครับผม รถสวยๆคันนี้นะครับ บอกเลยว่าเหมาะกับเจ๊แน่นอนครับผม เชิญเลยครับ
Hey!
ซึ่งตอนนี้นะฮะตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่
Ha ha! Yeah, yeah! Woohoo!
1,200,000 กว่าดอลนะครับผม ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ ผมขออนุญาตเอารถอีกคันขึ้นมา เอ้ย ไม่ใช่คันนี้ดิ โอ้โห ไม่ได้นะมันต้องคันสีเหลืองนะผมจำไม่ผิดไหนวะ โอเคครับผมต้องเอาคันนี้มาโชว์นะครับ คันนี้น่าจะอยู่ที่ราคา 120,000 140,000 ฮะตัวนี้ ตัวแรตัวแรตัวแร ว่าไงครับเจ๊ เจ๊รถคันนี้เหมาะกับเจ๊มากเลยฮะโอ้โหดูจากสีผิวแล้วครับ ไปเจ๊ไป ขออนุญาตไม่ลดราคานะครับ ซึ่ง part ก่อนเราอัพโกดังไปนะครับผมลืมพาคุณผู้ชมมาดูนี่คือโกดังรถของเรานะ ซึ่งที่เราอัพไปตอนนี้ผมก็มีรถอยู่ในสต็อก เหลือ3คันนะอันนี้คือแต่งเรียบร้อยนะครับ พร้อมขายนะครับ คือหน้าขายมัน เขาเรียกว่าไงครับ หน้าขายมันน้อยฮะ ก็ต้องเอามาเข้าโกดังนิดนึงนะครับ ใช้คำว่านิดนึงเลยนะฮะ <laughs> ซึ่ง part นี้นะครับผมน่าจะเป็น part สุดท้ายของเราแล้วนะครับ ที่จะ เปิดโชว์รูมขายรถนะครับ ผมจะอัพทุกอย่างที่อัพได้นะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ที่ 1,250,000 ดอลนะครับ เหมือนเดิมครับผม เพื่อไม่เป็นการโกหกคุณผู้ชมนะฮะ ก็คือผมไม่ได้กู้เงินแม้แต่บาทเดียวนะครับ นี่ครับผม ให้มาดูกันเลย สินเชื่อไม่มี กู้เงินไม่มีครับผม โอเคครับผม ซึ่ง เราจะมาอัปเกรดร้านกัน นี่ครับผม เป็น แต่ก่อนหน้านั้นนะต้องอัพออฟฟิศก่อน
No.
นะ
No, no, no. No.
เฮ้ย ออฟฟิศดิ คือต้องทำอะไรบ้าง อู่ซ่อม โอเค นี่ครับผม อู่ซ่อมตัวถังครับผม โอเคครับผม คือระดับ 4 นะครับ คือต้องใช้ชื่อเสียง 9 นะครับ แล้วก็ออฟฟิศอย่างน้อย 3 นะครับ ที่เพิ่มมาคือห้องสตูดิโอถ่ายภาพ เราไม่ต้องไปเดินยืนถ่ายแล้วครับผม เรามีห้องถ่ายรูปส่วนตัวครับผม อัพไปเลยครับ 50,000 นะครับผม โอเคผม แล้วก็ออฟฟิศเรา ยิ่งใหญ่ครับผม ใช้คำว่ายิ่งใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ครับใช้เลเวลที่ 10 นะครับ แล้วก็ อัพทุกอย่างให้เสร็จแล้วกัน ผมขอย่อๆนะครับ ก็คือจะมีอาคารใหม่ครับผม แพลตฟอร์มการแสดงรถแบบใหม่ครับมีที่จอดรถเพิ่มขึ้นนะ อัปเกรดเครื่องซ่อมอะไรต่างๆ และจ้างคนได้ด้วยนะฮะ อัพไปเลยครับผม ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะฮะ
That's what I'm talking about.
อะไรครับผม นี่แหละ ที่ฉันพูดถึงอ่ะ
Clients will be beating down our doors real soon.
ลูกค้าจะ แห่ กันมาหาเราได้ไม่ช้านี่แล้วอ่ะ โอ้โห อะไรครับเนี่ย นี่เหรอร้านของเราอ่ะ นี่เหรอ โอ้โห สุดยอด ซึ่งยังไม่พอครับ ยังไม่พอผมอัพปั๊มน้ำมันไปอีกครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะไปซื้อถังน้ำมันมาเติมน้ำมันอีกนะครับ ผมขออนุญาตอัพสุดนะครับ ขอไปสุด แล้วก็ลงใต้ดินก็ขอไปสุดเหมือนกันครับผม ซึ่งถามว่าใช้ไหมก็ไม่ได้ค่อยใช้อ่ะ <laughs> 200 คันอะไรจะไปขนาดนั้น 50 คันผมยังใช้ไม่ถึงเลยอ่ะ ตอนนี้เราอัพทุกอย่างเต็มหมดแล้วครับ โอเคครับผม ตอนนี้มีคนมาซื้อนะฮะขออนุญาตไม่ขายครับผม โอ้โห นี่เหรอร้านเราอ่ะ ขอจัดแสดงโชว์รถนะฮะ คันสีไหนเนี่ย ผมจำไม่ได้แล้ว คันนี้แพงไหมอ่ะ คันละแสนได้อยู่ครับ เราเดินทางมาไกลกันมากนะฮะ นี่แหละ โอ้โห คันที่เท่าไหร่แสนไหม 50,000 โอ้โห ผมจำไม่ได้มีคันไหนมั่งนะครับ โอ้โห ไปที่ จัดรถเราเยอะจังอะ สีแดงไม่ใช่นะ <laughs> สีแดงไม่ใช่นะ สีน้ำเงินครับผม นี่ อันนี้คันแสนฮะ โอเคครับผมคุณผู้ชม คือแบบ เราเดินทางกันมาจนถึงแบบ โอ้โห โชว์รูมรถของเรายิ่งใหญ่ฮะ คันแดงไม่ใช่นะครับ อย่าซื้อนะรถผมนะคันแดง ขออนุญาตไม่ขายครับผม ยังครับ ผมต้องการแบบ โอ้โห ที่สุดของที่สุดครับผม ซึ่งตอนนี้ผมดีลรถไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปเอารถกันนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราขออนุญาต ประตูมีไม่ออกอะ <laughs> ขออนุญาตไปทำ quest ก่อนนะครับผม ให้เราไปหาคุณ ให้เขาไปหาคุณตาใช่ไหม ตายังวะ น่าจะตรงนี้นะ เนี่ยครับรถผู้จัดการนะฮะ <laughs> ว่าไงครับ นี่ครับผม อยู่ร้านนี้นะฮะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็น quest นะฮะ ต้องเอารถมาทำมาส่งนะ แต่ว่ารถยี่ห้อนี้ยังไม่มีครับ ผมก็เลยยังไม่ได้ทำมาส่งสักทีนะ โอเค นัดผมที่ร้านนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปหา คุณพี่ก่อนเลยนะครับผม สวัสดีครับเฮีย อะไรเนี่ย ทั้งธุรกิจคนของคุณในราคา 250,000 ดอลลาร์นะ คุณจะรับอย่างเป็นทางการหรือไม่ จัดไปสิครับทุกสิ่ง
All good things must come to an end, I guess.
ดีๆล้วนต้องมีวันหมดลงอะนะฉันคิดว่าอย่าง นั้นแหละแต่ฉันดีใจนะที่
But I'm happy my old business is in good, capable hands.
ได้คนมีฝีมือที่มีศักยภาพอย่างเธอมาคอยดูแลธุรกิจเก่าของฉันน่ะเจ้าหนู
Your hands, kid. I've seen plenty of hotheads thinking they could make a quick buck and split.
ฉัน เคยเห็นคนใจร้อน หลายคนที่คิดว่าจะหาเงินแบบ เร็วๆแล้วก็จาก
At first,
ไปอะนะ
I thought you were going to be just like them,
ตอนแรกฉันคิดว่า เธอจะเป็นอย่างนั้นน่ะแต่เธอพิสูจน์
but you proved me wrong.
ให้เห็นแล้วว่า
Take good care of this place.
ฉันคิดผิด
You've earned it.
ดูแลที่นี่ให้ดีนะ เธอเป็นเจ้าของที่นี่แล้วไว้เจอกันใหม่นะเจ้าหนู
See you around, kid.
โอเคครับผมตอนนี้เราซื้อร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับร้านเป็นของเราแล้วครับผม โอ้โห แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับรถนะมีรถคันหนึ่งนะแพงระดับหนึ่งเลยนะรถสปอร์ตเหมือนกันครับผมนัด เจรจาต่อรองราคาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า จะเท่าไหร่ครับผม ตอนนี้ ไม่ใช่คันนี้ฮะ เดี๋ยว รับไปด้วยครับไม่เป็นไร 30,000เหรอครับผมไม่ต่อเลยผมให้ไปเลยครับผมโอ้โห ระดับนี้แล้วนะฮะ ไม่มีการต่อแต่คันหน้าต้องต่อนิดนึงนะ <laughs> เพราะคันหน้าเป็นรถสปอร์ตนะฮะ จากกลางถนนเลยเหรอเอาหลบๆหน่อยก็ได้ครับ โอเคครับผมนี่รถทรงเดียวกันเลย 80,000 นะฮะต้องต่อนิดนึงนะฮะ ราคาสูงครับ <laughs> 70,000ได้ไหมลองไปก่อนครับ เฮ้ย 79,000 นะ 79,000 นะ
Hold on, hold on. I'm done.
ลดลงมา10,000กว่านะ
Mm-mm.
74,000 74,000จะไปเร็วไปเอา 73,000
Hmm.
โอ้ 76,000เหรอ
Hmm. Hmm.
75,000
Hmm.
เอาลูกอมให้ไปครับปึ๊บได้อยู่อีกรอบหนึ่งครับเป็น 74,500
Hmm. Okay, I agree.
75,800อ่ะ
Hmm.
7จบกันที่ 75,000ลดมา10,000กว่าก็ถือว่าโอเคครับขับได้ไหมอันนี้
Hmm. Huh.
คันนี้ขับได้นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกกลับไปละกันนะครับผมโอเคถ้างั้นเรา เราพัฒนามาถึงตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอ้โทษทีครับ <laughs> ถึงรถจะเปลี่ยนแต่ฝีมือเท่าเดิมฮะ โอ้โห โคตรแรงเลยอะดริฟจัดเลยอะคุณผู้ชม โอเคครับผมคุณผู้ชมมาเรากลับมาถึงโชว์รูมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้โห โคตรสุดโคตรสุดซึ่งเดี๋ยวผมต้องเอารถผมจอดไว้ไหนเนี่ย นี่ครับตรงนี้ รถเราต้องจอดไว้นี่ฮะโอ้โหขอเป็นระเบียบนิดนึงนะครับผมโอ้โหอุตส่าห์มี ที่จอดรถใหม่ โอเคแล้วตอนนี้ รถใหญ่ดีฟซะด้วย โอเคครับผมซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปเอาถังน้ำมันนะครับ ผมขออนุญาตเก็บวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาถังน้ำมันสักครู่นะครับเพื่อที่จะ เติมน้ำมันนะฮะแต่ก่อนหน้านั้นนะครับต้องเอารถกลับมาทำก่อนนะครับเพิ่งโอ๊ย โทษทีครับปิดคอม เอารถกลับมาก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้รถเราหน่อยนะ โอเคครับผมคันนี้นะฮะเรากลับมาก่อนแล้วก็ อย่าลืมจ้างพนักงานครับ ซึ่งพนักงานคนไหนดีแพงสุดผมจัดมาเลยคนแพงสุดเอามาให้หมดมาให้หมด เอามาให้หมด วู้ มีอะไรบ้างเนี่ย งานออฟฟิศเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนน้องคนนี้เป็นงานออฟฟิศนะครับผู้หญิงน่าจะ งานออฟฟิศน่าจะดีกว่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยว เกี่ยวกับไม่มีอะไรมีอู่อ๋อซ่อมอู่ผมเอาตัวนี้แล้วกันน่าจะเร็วแล้วก็ ล้างรถนะครับผมไปเลย โอ้โหคือแบบ น้ำตาจะไหลอะก็ผมก็จ่ายหมดแล้วนะทำไมมันยังขึ้นติดค่าจ้างอยู่ <laughs> ทำไมอะทำไมมันยังขึ้นติดค่าจ้างอยู่เลยอะว่าไงครับเจ๊ ขออนุญาตจะไม่ขายนะเจ๊นี่ครับผมคันดำ โอ้โหฟังแค่เสียงอะฟังแค่เสียง เสียงคือแบบ ต้องโดนนะ คุณพี่เปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ ขอรบกวนหน่อยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดูนะครบร้อยไหมลบครบโอเค เดี๋ยวเราไปเอา จะไปเอาถังน้ำมันซะหน่อย โอ้โหไม่มีการต่อครับไม่มีการต่อร้านใหญ่ขนาดนี้ ราคาเราต้องราคาตามนี้เลยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอาถังน้ำมันนะ อยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับผมแล้วก็เติมน้ำมันมาเติม ที่โอ้ยเดี๋ยวโอ้โห เรียกประกันมาเลย ไม่ใช่เขาผิดนะผมเนี่ย <laughs> ตรงนี้ครับผม ตรงนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันของถังน้ำมันเรานะเดี๋ยวเราจะมาซื้อถังเพื่อไปเติมใส่กับปั๊มเรานะครับ ไหนนะนี่ครับผม 70,000 นะฮะซื้อมาเลยครับผม เอาลงนี่ครับแล้วก็เติมตรงนี้ เสร็จแล้วก็สามารถอ๋อมาเติมใส่ตรงนี้ได้ครับผม แล้วก็เก็บของได้ด้วยครับโอเคครับผมไป แล้วถังผมอยู่ไหนอะ โอเคครับผม อันนี้สอนไปแล้วครับ แล้วถังผมอะ ถังน้ำมันผมอยู่ไหน นี่เหรออ๋อนี่ไงครับผมโอเค ผมหาถังน้ำมันไม่เจอ <laughs> ในรูปมันสีแดงไงคุณผู้ชม <laughs> แล้วใครจะไปรู้ว่ามันจะสีเหลืองอะ ผมก็ต้องถังของผมสีแดงอะดิ โอเคครับผมเราไปเอาน้ำมันกันนะครับนี่ โอเคครับผม แล้วเราก็มาใส่ตรงนี้นะ นี่เลยแล้วก็ เต็มถังครับผมโอเคครับผมคุณผู้ชมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหเป็นพันอยู่นะครับเนี่ยโอ้โห ถังใหญ่มากฮะ เดี๋ยวเราเอาไปเติมบ้านกันดีกว่าครับผมตอนนี้น้ำมันเรา มีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมต้องเอารถสปอร์ตผมไปเขาเรียกว่าไงอะ ไปซ่อมต่อกันแล้วกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียอุ้ยทำไมมัน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันมีหลังคาแล้วนี่โอ้โห สุดยอด คือแบบ ที่สุดอะ แล้วน้องผู้หญิงผมไปไหนแล้วเนี่ย น้องผู้หญิงผมอยู่ไหนครับ โอ้โห อัพขนาดนี้ที่นอนกูยังเป็นโซฟาเหมือนเดิม <laughs> ไม่เปลี่ยนเป็นเตียงบ้างเหรอวะเนี่ย <laughs> จะรั่ว ตัวนี้นะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เจ้านายไม่ต้องเป็นห่วงผม มึงผู้ชายเนี่ย <laughs> ผมหรอกครับผมทำงานอยู่เบื้องหลัง แต่ได้ผลแน่นอนนะ แค่มีผมอยู่รถก็ดูดีขึ้นในสายตาแล้วมั้ง อันนี้คืออะไรครับขั้นต่ำ การซ่อมชิ้นส่วน แพ็กเกจคืออะไรผมไม่เข้าใจครับแล้วก็ที่เรามีใหม่คือนี่ครับผม ที่ถ่ายรูป เราไม่ต้องไปแบบ ต้องไปถ่ายเองแล้วไง เป็นไงโอเคครับผมมาเราไม่ต้องไปถ่ายเองแล้วไงตอนนี้คือแบบ มีที่ถ่ายรูปแล้วนี่โอ้โหแล้วก็ เอารถไปสูบลมยางให้สักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูครับวิธีการสูบลมยางนะว่า มันจะมีการอุ๊ย เป็นรอยปะเนี่ย <laughs> โอเคครับผมเราก็จะเอามาใส่ไว้อย่างนี้เลยฮะ แล้วก็นี่ครับผมลมยางจะบอกว่าคันนี้เหมาะเท่าไหร่นะครับเราก็แค่เพิ่มไปตามที่ในช่องเขียวนะครับ ประมาณนี้ฮะ อยู่ที่ประมาณ 2.42 นะคุณผู้ชมจำเลขนี้ไว้นะทุกล้อจะประมาณนี้หมดเลยนะฮะ 2.42 ฮะแล้วก็ตอนนี้เราก็ไม่ต้องแทบไม่ต้องดูแล้ว มัน 2.42 2.43 คือคุณผู้ชมเอาไปเลยอุ๊ยโอเคครับผมประมาณนี้ครับผม ขออนุญาตสูบลมนะครับเข้ามารางครับผม ฝากด้วยนะนม โอเคครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอา อะไรดีวะ มันทำหลายอย่างมากเลยตอนนี้มันทำคนเดียวหลายอย่างมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาคันนี้จอดไว้นี่ครับ ผมจอดไว้นี่หน่อยแล้วกันงั้นไม่เสียเวลาแล้วก็เดี๋ยว ไปซื้อของกันแล้วกัน จะได้ไม่เสียเวลาด้วยครับผมแล้วก็ไปร้านทางนี้นะ ไปกันเลย โอเคครับผมคุณผู้ชมเราถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นรถสำหรับ ขนรถนะครับนี่เลยคันนี้ครับผม ให้มันเหมาะสมกับร้านเราหน่อยใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ไง ได้กี่คันน่ะคุณผู้ชมคิดเอาอะ1 2 3 4 5 6ประมาณ 6-7 คันน่ะ ขนได้อะ คันนี้นะครับมูลค่าอยู่ที่ประมาณ 500,000 ดอลนะครับผมที่จะสามารถซื้อได้นะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็มาซื้อได้กับ พ่อใหญ่นี้ได้เลยนะ <laughs> แต่คือต้องเลเวล เขาเรียกว่าไงครับเนี่ยต้องเลเวล ออฟฟิศระดับสุดท้ายนะครับผมจัดไปเลยครับ มันใช้ยังไงอ่ะอ๋อมันกดลงได้เลยเหรอ อือฮึ แล้วก็ขับขึ้นเลยเหรอโอ้โห ที่สุดของที่สุด ถามว่าเอามาได้ใช้ไหมก็น่าจะไม่ได้ใช้ <laughs> แล้วเราไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราค่อยเรียกกลับไปก็ได้นะไหนขอลองขับไป โอเค อุ้ยน่าจะขับยากนะดูแล้ว อีกอย่างก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับส่วนมากวาร์ปรถกลับเอา <laughs> เอามาประดับร้านนะ โอ้โห โอ๊ยขอโทษ รถมันแรงอะหนู มาครับผมเราถึงร้านเราเรียบร้อยนะขออนุญาตเข้าไปจอดนะครับมีทางดีๆไม่เข้านะฮะ <laughs> ชอบเข้าอย่างนี้นะครับ โอเคขออนุญาตจอดรถสักครู่ รถเรานะฮะ แล้วก็เดี๋ยว ขออนุญาตล้างโอ้โห ก็สวย ฝากด้วยนะนมแล้วก็เอารถคันนี้ไปขัดสนิมครับ มีสนิมไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีด้วยนะคิดว่านะ อ้าวยังมีเหรอยังมีไม่เยอะครับมีไม่เยอะมีเดียวแล้วก็เดี๋ยวให้หนุ่มนี้ล้างรถสักครู่นะครับ แล้วผมก็จะไปเขาเรียกว่าไงนะ วาร์ปรถแล้วกันนะจะต้องขับมาเองครับผมวาร์ปรถกลับมาเลยไหนนะไหนนะนี่ครับผม โอ้โห มาแล้วฮะรถผมนะฮะ แหมมาแค่ตอนเดียวอีกตอนหนึ่งไปไหนเนี่ย <laughs> นม อีกพ่วงหลังไปไหนวะเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวฉันจอดไว้นี่ก่อนแล้วกันนะฮะอีก2 นาทีเดี๋ยวเราค่อยมา เคลียร์กันแล้วกันโอ้โห มาแต่ตอนหน้าตอนหลังไม่มาด้วย จะรั่ว โอเคครับผมคุณผู้ชม part นี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ซึ่ง part นี้น่าจะเป็น part สุดท้าย ใช้คำว่าสุดท้ายจริงๆนะครับ เพราะว่า ผมทำทุกอย่างเสร็จครบหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งอัพบริษัทนะครับ จนใหญ่โตนี่คือขั้นสุดท้ายแล้วนะ คือไม่มีใหญ่กว่านี้แล้วนะครับผม แล้วก็อัพ จ้างลูกน้องครบทุกคน แล้วก็คือทำทุกอย่างครบหมดแล้ว ซื้อทุกอย่างครบหมดแล้วครับ นอกจากที่เหลือแค่ เครื่องซ่อมที่ผมไม่ซื้อ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ใช้แล้ว ถ้ามันหมดผมก็ซื้อใหม่เลยตอนนี้คือเงินไม่ใช่ปัญหาของผมแล้ว <laughs> โอเคครับผมต้องขอบคุณคุณผู้ชมจริงๆนะครับ ที่รับชมกันจนมาถึง part สุดท้าย part นี้นะครับผม ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากกด Like และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผม ถ้างั้นเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ part หน้านะครับว่า เอ้ยไม่ใช่ part หน้าสิต้องพูดว่าเกมหน้านะครับว่าเกมหน้าผมจะ ไปเล่นเกมอะไรกันต่อนะครับ ต้องฝากคุณผู้ชมติดตามชมกันด้วยนะครับ โอเคครับผมเอาไว้เจอใหม่เกมหน้าครับผม เจอกันครับ